เมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอไม่ใช่กันเนี่ย
มึงเคยดูไหมยุ้ยเนี่ย
ก็ดูอะ
มึงดูไม่ชัดเจนมึงดูดิ
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอ
ตีหน้าขาเนี่ย ตีถ้าไม่มีที่ตีก็ตีตรงกลางก็ได้ ตีให้มันฟูขึ้นมาเลย
ฟูจริงนะตีตรงกลางเนี่ย
เหรอ
น้องสาวผมร้องเพลงนี้นะพกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอพอเลิกงานปั๊บเดินกลับบ้านอย่างนี้
ฟู เหมือนกันพี่ชายคนหนึ่งก็เป็นนักร้องเหมือนกัน
เหรอ
พกผัวมาด้วยเหรอพกผัวตีเหมือนกันเดี๋ยวนี้มันเดินอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้ <laughs> อ่ะยุ้ย ตีดิ เอางี้แล้วกันอ่ะอาแปะมึงมาตีให้น้องกูแล้วกัน โอ้ ตีครับไม่ใช่ขย้ำครับตีครับ ตีดิ ตี มึงเล่นจ้องเอาเลยเนี่ย
ตีเลย
ตีธรรมดาสิอ่ะมึงอะไรนี่เดี๋ยวโดนเนี่ย นี่ ไอ้เท่งนี่ก่อนไอ้เท่งนี่ก่อนมา
จะตีตั้งหลายทีแล้วมันไม่อยู่ให้กูตี
เดี๋ยว มึงจะมาทำอะไรเนี่ย
ตี
เอาแล้วมึงถอดเสื้อทำไม
ร้อน
อ๋อ มึงก็บอกกูดีๆเนี่ยร้อนก็ไม่บอกจู่ๆมึงถอดก็ตกใจอะดิ เดี๋ยว มึงทำอะไร
ร้อน
อ๋ออึดอัดแต่เข็มขัดอึดอัดนะดิ
อึดอัด
เดี๋ยว
อ่ะ พกเมียมาด้วยเหรอแม่พกเมียมาด้วยเหรอ
ไอเนี่ยจอมปาดสถานภพ
อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง Like Comedy นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม โอ้โห ติดตามกันเป็นนานๆ ของฮาๆยังมีอีกเพียบ
เพราะความสนุกและความฮาต้อง Right Comedy ค่ะ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ